อยากตายเลยแก นอนให้ดีๆนะ ไม่งั้นแกตายแน่
ครับครับครับ ผมกลัวแล้วครับ เอ๊ะ
<laughs>
แดะ
บอกแล้วไงว่าให้อยู่นิ่งๆไม่งั้นแกตาย
ทำไมคุณต้องกล้าผมด้วยครับคุณตำรวจ
บอกครับมือลั่นพี่มือลั่นไปหน่อย
ผมทำผิดอะไรครับ วะ
เฮ้ยเจ้าโจรตัวนั้นมันเป็นไงวะ
ไอ้พวกตำรวจเถื่อน
เฮ้ยอันนี้มันอาชญากรที่อยู่ข้างนอกดิตายไปซะ
ไอ้พวกตำรวจเถื่อน
คิดว่าเก่งเหรอ
ไอ้พวกตำรวจเถื่อน
อย่าคิดจะออกข้างนอกนะ ทำอะไรทำอะไร
อะไรอะไรอะไรครับคุณตำรวจ
ผมจะบอกครับแบบนี้เป็นแบบในตำนานมากครับคือสร้างเมื่อประมาณ 2024ครับเอ้ย2014ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ทุกคนน่าจะรู้ครับว่ามีตำรวจแล้วก็โจรน่ะ มันต้องออกไปจากข้างนอกไปให้เป็นอาชญากรแล้วได้มาฆ่าตำรวจเพื่อมารังแกตำรวจ เพื่อมารังแกตำรวจแล้วก็ตำรวจต้องขัดขวางไม่ให้โจรออกไปข้างนอก
มั้งครับ
เพื่อให้
ใช่ครับ
โจรน่ะอยู่ในคุกตลอดเวลา มาครับ
เหมือนแบบอยู่ในคุกตลอดเวลาแบบอะไรว่าเฝ้าระวังทุก24 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับเฮ้ยมากินอะไรอาหารตรงนี้ไปกินนั่งกินดีๆแม่งจะตาย นั่งกินดีๆ
อ่าหมดแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค
อ่าหมดแล้วครับจ่า
ผมไม่ใช่จ่าครับ
จ่า11
ผมชื่อว่า นายพลของนายพลโอ๊คครับ
จ่า11สมอน
เฮ้ย
งอมีงอกเยอะ
พูดได้ดีๆพูดได้ดีๆ เอาไอ้นี่ไอ้นี่จะตายไงอยากตายไง
ครับครับครับ ผมจะไม่ทำอะไรครับ ยืนตรงแล้วครับ
อยู่ตรง โอเค
ครับ
โอเคเช็คระเบียบก่อนแอบเอาอะไรแอบเอายาเสพติดมาหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอเคเดี๋
เช็คดูในกระเป๋าแล้วครับ
ยวจะเครื่องตรวจเครื่องตรวจ
เปิดกางเกงดูได้เลยครับ
เครื่องตรวจเครื่องตรวจ
เปิดกางเกงดูได้เลยครับ
เครื่องตรวจเครื่องตรวจ
นี่ ดูตูดเลยครับไม่มีครับ
<laughs> มาดิ เออทำไมเนี่ยแปลกๆวะนะทำไมมันยืนแปลกๆวะนะ โอ้ยนี่มันจะต่อยกับตำรวจเหรอฮะจะต่อยกับตำรวจเหรอฮะ
ปวด
มาดิมาดิ แตก
แล้วผมนะผมยัง
เฮ้ยอย่าทำคนนี้อย่าทำคนนี้
ผมยัง
อย่าทำคนนี้อย่าทำคนนี้ รีบเร็วรีบเข้าไปในคุกเร็วรีบเข้าไปในคุก เรียบร้อย
แบะ
ไหน ไอ้ตำรวจคนนั้นมันจะคิดจะพังกระจกแล้วออกมา ไอ้ตำรวจคนไหนวะ นักโทษคนไหนมันคิดจะพังกระจกแล้วออกมา โอเค อยู่ครบ
ตำรวจไม่จ้ะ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  จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ ฟังยากจังวะ
ไหนวะ ไอ้พวกอาชญากรที่มันออกข้างนอกมันมาห้าวเดี๋ยวนี้เหรอวะ มันมาเป็นเลย
จ้ะ
มันจะหาเรื่องเดี๋ยวนี้เหรอวะ
เลือดออกแล้ว เลือดผมออกจากมือแล้วครับ
เฮ้ยมันคุณ FBI นี่หว่าคุณวอฟเฟิลคุณ
จ่าสิบเอกสมร
FBI อืมเดี๋ยวไปเช็ค
โอ้ my god
นักโทษเฟิร์สก่อนไปเช็คนักโทษเฟิร์สก่อนว่ายังอยู่ไหม
เอา ผมค้างครับ จ่าสิบเอกสมร
อ่า
จ่าสิบเอกหมอนทองผมค้างครับ
บอกก็บอกแล้วไงว่าผมชื่อนายพลโอ๊ค
ครับครับ มากินกับข้าวกับผมไหมครับ
เฮ้ยคิดจะทำร้ายร่างกายตำรวจฮะ
มากินกันไหมครับคุณตำรวจ
อืม อันนี้มันทำละอันนี้มันหาเรื่องอันนี้มันหาเรื่องว่ะอันนี้มันหาเรื่องว่ะ โอ้ยตำรวจก็ยิงไม่ค่อยโดนหรอกโอ้ยตำรวจคนนี้อ่ะ
ตำรวจก็แก่แล้ว
ใช่ตำรวจแก่แล้ว
เข้าใจครับคุณตำรวจ
จะใกล้จะเกษียณแล้ว
อีกกี่ปีถึงจะเกษียณครับ
<laughs> ดูดิมันเวลาตอนที่ตำรวจยิงอ่ะมันใช้อาหารยิวอะดูดิโคตรขี้โกงอ่ะ แตกซะ
มากินกับข้าวกันไหมครับคุณตำรวจ
ได้ครับมากินกับตำรวจ
ผมนั่งรอตั้งนาน
ตำรวจจะอยู่24 ชั่วโมงไม่ให้คุณออกไปไหน
ครับครับผมชวนก็บุญแล้วครับ
เอาไว้นี่ แตก
ไอ้ชวนไหมครับคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรครับอ่ะทำไมมันมีใครฆ่าอาฆาตแค้นตำรวจขนาดนั้นเลยเหรอวะ อาฆาตแค้นตำรวจขนาดนั้นเลยเหรอวะ ดูดิมากันเป็นฝูงเลย
โอ้เป็นกองทัพเลยครับคุณตำรวจ
มากันเป็นขโยง
เป็นกองทัพเลยครับคุณตำรวจ
มาดิ
ผมว่าคุณตำรวจอันนี้เข้าไปที่พักก่อนนะครับ
โอเคแตกไม่เป็นไรครับเพราะตำรวจเก่งอยู่แล้วครับตำรวจอย่างผมเก่งอยู่แล้วครับ อ้าวอย่างนี้ต้องฟ้องหัวหน้า
ไปที่
อย่างต้องฟ้องท่านหัวหน้า
คุณตำรวจไปที่พักคุณชราก่อนครับ